จากที่ในยุโรปนั้นนะคะเผชิญกับปัญหาเรื่องของการก่อการร้ายในหลาย ๆ รูปแบบโดยเฉพาะในรูปแบบใหม่ที่มานั่นก็คือการขับรถพุ่งชน
ครับ ฮะ
นะคะแล้วก็มีคนเสียชีวิตที่มากที่สุดก็คือที่ฝรั่งเศสที่นีสนั่นเองนะคะปรากฏเมื่อวานนี้ที่อังกฤษค่ะหนีไม่รอดนะคะเผชิญกับเหตุนี้เช่นเดียวกันแล้วก็เลือกจุดที่สำคัญด้วยก็คือบริเวณถนนหน้ารัฐสภาค่ะ
ครับ โอ้โห
ริมแม่น้ำเทมส์ใกล้หอบิ๊กเบน
ถ้าเทียบกับของเรา ก็ประมาณแถวแถวหน้าเขาดินเลยมาถนนอู่ทองอะไรอย่างนั้นนะ
นั่นแหละค่ะแถวๆนั้นแหละค่ะคนร้ายเนี่ยขับรถพุ่งชนคนที่สัญจรอยู่บนสะพานเวสต์มินสเตอร์ใกล้อาคารรัฐสภาในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
อืม
เหตุเกิดคือ 14:40 น.ตามเวลาท้องถิ่นหรือตรงกับ
ฮะ
20:40 น.เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ
มีผู้บาดเจ็บ 20 รายเสียชีวิตอย่างน้อยนะคะอย่างน้อยคือ 4 รายค่ะ
ครับ
พอชนปุ๊บคนเจ็บคนตายคนร้ายก็ลงจากรถแล้วก็ใช้มีดแทงเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกคนหนึ่งเสียชีวิตด้วย
อือหือ
ก่อนที่มือมีดจะถูกยิงใกล้กับหอนาฬิกาบิ๊กเบนเสียชีวิต ขณะที่พยายามจะบุกเข้าไปในสนามหญ้านอกอาคารรัฐสภา เจ้าหน้าที่เนี่ยปิดล้อมพื้นที่บริเวณอาคารรัฐสภานาน 2 ชั่วโมงแล้วก็สถานีรถไฟใต้ดินใกล้รัฐสภาก็ปิดด้วย
ฮะ
ครั้งนี้ถูกระบุชัดเจนว่ามันคือการก่อการร้าย
อืม
เวลาที่ตำรวจยิงคนนี้ที่กำลังเข้าไปที่สนามรัฐสภา
ฮะ
สมาชิกรัฐสภาก็อยู่ในนั้น
อืม
นายกรัฐมนตรีอังกฤษนะคะ อยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ
ฮะ <coughs>
ก็ปรากฏว่ากำลังมีการประชุมคนที่อยู่ในรัฐสภาเนี่ยก็ได้ยินเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องด้วย ตำรวจเนี่ยออกไปที่เกิดเหตุนายกอังกฤษก็ไม่ได้รับอันตรายจากเหตุการณ์นั้น
ครับ
แล้วก็รีบเร่งออกจากรัฐสภาอ๋อนายกก็อยู่ในอาคารด้วย
แล้วก็ได้รับการคุ้มกันให้ออกไปจากรัฐสภาในระหว่างที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ
เพราะมีการประชุมอยู่อ๋อ ค่ะ
ส่วนสมาชิกรัฐสภาเนี่ยตอนแรกก็บอกว่าให้นั่งนิ่งๆก่อน
ค่ะ อือฮึ
สุดท้าย <coughs> การประชุมสภานัดนี้ก็ยกเลิกไปนะครับ
ค่ะนะคะ
<coughs> ซึ่งก็อย่างที่เห็นส่วนในด้านของ ฝรั่งเศสเองนายกของฝรั่งเศสก็บอกว่าให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนอังกฤษอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็มีนักเรียนฝรั่งเศส 3 คนจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟในเมืองบริตานีเขตคงคานูได้รับบาดเจ็บด้วย
ค่ะ
นะฮะ
อังกฤษเองเนี่ยเขาเฝ้าระวังระดับความปลอดภัยระดับ 2 ซึ่งหมายความว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะอาจจะถูกโจมตี
ครับ
และสุดท้ายก็โดนแล้วก็ที่โดนเมื่อวันพุธเนี่ยนะคะ
ฮะ
มันตรงกับวันครบรอบ 1 ปีเหตุระเบิดฆ่าตัวตายที่สนามบิน
ครับ
และสถานีรถไฟใต้ดินในกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมซึ่งในตอนนั้นมีผู้เสียชีวิต 32 รายค่ะ
ครับนะครับ
ตรงกับที่เบลเยียมที่บรัสเซลส์แต่ผู้หญิงที่อยู่เหตุการณ์ที่บรัสเซลส์ในวันที่เกิดระเบิดแน่นะ
ครับ อืม
เมื่อวานนี้เขาไปที่สนามบิน
อ๋อเหรอ
ไปที่สนามบินไปวันเวลาที่ตัวเองเคยประสบเหตุค่ะ
คือเหมือนกับไประลึกถึงนะ
เผชิญกับความกลัวให้ได้ไงคะ
ฮะ ครับส่วน ทำเนียบขาวสหรัฐอเมริกานะครับโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่าได้ฟังสรุปเหตุการณ์ในลอนดอนแล้วกำลังติดตามสถานการณ์อยู่แต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดใดๆนะครับแล้วก็ต่อสายตรงคุยกับเทเรซาเมย์นายกรัฐมนตรีของอังกฤษด้านรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเร็กซ์ทิลเลอร์สันก็แสดงความเสียใจต่อผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวส่วนโฆษกทำเนียบขาวชอนสไปเซอร์ก็บอกว่าทรัมป์ได้คุยกับนางเมย์แล้วและกล่าวว่าทำเนียบขาวขอชื่นชมการตอบโต้อย่างรวดเร็วของตำรวจอังกฤษในการรับมือสถานการณ์ดังกล่าวสไปเซอร์ยังบอกอีกว่ากรุงลอนดอนและรัฐบาลอังกฤษ
สหรัฐ ค่ะ
<coughs> สหรัฐจะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ส่วนกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิสหรัฐแถลงว่าความมั่นคงในสหรัฐยังไม่เปลี่ยนแปลงหลังเกิดเหตุโจมตีครับ
ค่ะ เรื่องนอแรดนะคะที่เราเพิ่งจับได้แล้วก็เป็นประเด็นสำคัญก็คือว่ามีข้าราชการ
ครับ
เขาไปอำนวยความสะดวกด้วยเนี่ยวิธีการของคนในโลกนี้ที่จะรักษาชีวิตของแรดที่มันมีนอแสนวิเศษอยู่ข้างหน้า
ฮะ ครับ
ก็คือ 1 ตัดมันซะ ตัดเพื่อที่จะ
ตัดเองเลย
ป้องกันชีวิตน่ะเพราะว่าถ้าปล่อยให้ถูกโจรกรรมเนี่ยแรดมักจะตาย
ครับ ฮะ ครับ
2 ฉีดสารที่ทำลายความเชื่อ ว่ามันเป็นของวิเศษลงไปในนอแรดซะ จริง
เอางั้นเลยเหรอ
คุณ จะเอามันไปทำยา
แบบหนามยอกเอาหนามบ่งเลย
โดบยาโป๊อะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะ ครับ
ฉีดสีแดงสีอะไรใส่ใส่ใส่เข้าไปคุณยังจะกล้ากินอยู่ไหมเขาใช้วิธีนี้ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะคะสวนสัตว์ในสาธารณรัฐเช็กตัดสินใจใช้วิธีตัดมันก่อนที่จะถูกตัด
ฮะ คือเพราะไหนๆก็ไหนๆมันอยู่ในสวนสัตว์อยู่แล้ว เลือกที่จะตัดเองดีกว่าเพราะวางยาสลบมีแพทย์ดูแลตัดด้วยเลื่อยไฟฟ้ามันจบเลยปลอดภัยด้วยแล้วก็ป้องกันด้วยเพราะว่าแต่ก่อนเรานึกว่ามันไปล่าตามเขาตามป่าเพื่อจะตัดใช่ไหมแต่เปล่าครับที่ฝรั่งเศสเนี่ยทางเช็คเขาบอกว่าก็ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเมื่อ7
ค่ะ
มีนาที่ผ่านมา ไอ้คนใจบาปมันเข้าไปฆ่าถึงในสวนสัตว์แล้วก็ตัดนอแรดไปด้วยเขาก็เลยตัดเองทั้งหมดก็21ตัวนะครับ
ค่ะ โอ้โหทำไมเขามีแรดมากขนาดนี้
จริงๆแรดมันเป็นสัตว์เมืองร้อนนะทำไมมันไปอยู่เช็คตั้งเยอะ21 ตัวดูดิ
เพิ่งรู้นะ อยู่ในแอฟริกาอยู่ในแอฟริกา
นะฮะ นะฮะ
อ๋อนี่2 นอ
นะก็จะใช้วิธีวางยาสลบแล้วก็ตัดนอด้วยเลื่อยไฟฟ้าซึ่งก็ไม่เจ็บปวดแล้วก็นอแรดสามารถที่จะงอกใหม่ก็เหมือนกับเล็บเรานี่แหละครับแต่ก็มีความเสี่ยงจากยาสลบด้วยเช่นกันเพราะแรดอาจจะไม่ฟื้นนะครับเช่นเดียวกับที่แอฟริกาสัตวแพทย์ก็หาทางป้องกันด้วยการชิงตัดนอแรดก่อนถูกฆ่านำนอไปขายเพราะอัตราการล่านอแรดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเขาบอกว่าการตัดนอแรดนอหนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่รู้ไหมไม่เกิน17 นาที
ค่ะ
นะฮะ
อยากไปดูจังเลย
<laughs> ซึ่งลักษณะทางเคมีของนอแรดเนี่ยทางหมอก็บอกแล้วนะครับเหมือนผมเหมือนเล็บมนุษย์อ่ะ
<laughs> มันจะงอก
แค่นั้นเองไม่ได้มียาโป้อะไรอยู่ในนั้นหรอกไปคิดกันเอาเอง นะเหมือนไอ้พวกที่กินยานอนแรดจริงๆเนี่ยก็เหมือนกับกินขี้เล็บคนนั่นแหละ
อ๋อยาประสาทนอแรดไง
ไม่ใช่อันนั้นเขาแค่ใช้ชื่อคุณ <laughs> อย่าไปเดี๋ยวเขาจะว่าเราว่าไปทำคือไอ้พวกที่เป็นเศรษฐีแล้วไปซื้อจริงๆที่แบบเป็นผงแรดเป็นผงนอนแรดจริงๆเขาบอกว่ามันเหมือนขนน่ะขนสัตว์ผนึกกันแล้วก็ยาวขึ้นยาวขึ้นได้แค่นั้นเอง
คุณไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
แต่ฉันเชื่อนะ
โอ้โหคุณผมนั่งกัดเล็บทุกวันยังไม่แข็งแรงขึ้นเลย
<laughs> ฉันเชื่อนะดีหมีอะไรอย่างเงี้ยเชื่อ
ฮะ นะครับ
ทีนี้เรากำลังทะเลาะกันอยู่เรื่องของ Uber ในเมืองไทยปรากฏว่าเพื่อนบ้านเราเมียนมาเข้าไปไกลแล้วนะคะ
Uber ฮะ ครับ
บริษัท Grab ได้ทดลองให้บริการรถแท็กซี่ในย่างกุ้งของเมียนมา
ฮะ
แล้วก็ถือเป็นบริษัทข้ามชาติแห่งแรกเลยที่ได้รับอนุญาตจากรัฐบาลเมียนมาให้เข้าประกอบธุรกิจประเภทรถรับจ้างเนี่ยค่ะ
นะครับ
AFP รายงานจากสิงคโปร์บอกว่า Grab ผู้ให้บริการแอปพลิเคชันเรียกใช้ยานพาหนะทั้งแท็กซี่และจักรยานยนต์ มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่สิงคโปร์รายงานว่าได้เริ่มการทดลองให้บริการที่ย่างกุ้ง ของเมียนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้ยังมีรถแท็กซี่เข้ามาร่วมไม่กี่สิบคันค่ะนะ
ฮะ อืม
Uber ของสหรัฐซึ่งมอง Grab เป็นคู่แข่งสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เผยว่าก็กำลังเจรจากับรัฐบาลพม่าเช่นเดียวกัน
ครับ
แล้วก็เชื่อมั่นว่าในอนาคตก็จะได้รับอนุญาตให้เข้าไปใช้บริการบ้าง
อืม
สำคัญนะคะแท็กซี่ในพม่าคนไทยเนี่ยซื้อตั๋วไปพม่า 2,000 3,000 5,000 แล้วก็พอไปถึงปุ๊บเรียกแท็กซี่เลยค่ะ
ครับ อืม
และแท็กซี่ในพม่าเนี่ย
ฮะ
มีราคาชัดเจนเลย
ครับ
บอกว่าเดี๋ยวพาไปนี่นี่และสามารถทำเวลาให้ได้พาไปกินอาหารที่คนไทยชอบได้ด้วย
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ดีเลยนะฮะ
ไปเช้าเย็นกลับก็ได้
ครับอ่ะเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่แล้วกลับมาพบกับวันช้างศึกปะทะเศรษฐีน้ำมันกันครับ
ค่ะ